สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาถึงแล้วค่ะกับวันที่มารับน้องเอเจนต์ที่สนามบิน น้องเคยบอกไว้ว่าวีซ่าไม่น่าผ่านเพราะไม่เคยไปไหนเลยพาสปอร์ตขาวมากวีซ่าน้องก็ผ่านค่ะ
และ
และนี่ก็คือขนมที่เตรียมมาให้น้อง ระหว่างทางมาส่งบ้านน้องก็คือคุยเพลินไม่ได้อัดอะไรเลยค่ะ น้องมากับแฟน2คนค่ะ และนี่ก็คือกระเป๋าที่น้องๆเอามากัน มีกระเป๋าใบหนึ่งล้อหลุดเพราะสายการบินค่ะ แต่น้องไม่ได้ขอเคลมเพราะว่าต้องเอากระเป๋าให้เขาตอนนั้นเลย จริง ๆ น้องทั้งสองคนวางแผนดีมากค่ะ น้องก็คือไปแวะญี่ปุ่น1วันนี่ก็คือที่พักของน้องๆค่ะ
และ
ที่เราหาด้วยกันมาก่อนบิน ในห้องนอนมีครบเลยค่ะ เตียงโต๊ะตู้เสื้อผ้าและห้องน้ำส่วนตัว ด้วยความที่เจ้าของบ้านเป็นพี่คนไทยน้องเลยเจอสิ่งนี้ สายฉีดก้น และที่บ้านก็คือมีครัวห้องนั่งเล่นที่สามารถใช้ได้และก็แชร์กันอีก 2 คน บริเวณแถวบ้านน้องคือดีมากๆร่มรื่นมากค่ะ และค่าเช่าของน้องจ่ายกันอยู่ที่ 1,400 เหรียญต่อ 2 คนรวมค่าไฟค่าน้ำอินเทอร์เน็ตแล้วและน้องก็เอาขนมมาให้จากญี่ปุ่นขอบคุณมากๆเลยนะ และนี่ก็คือท้องฟ้าเวลา5โมงเย็นค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลย ซึ่งก็เป็นช่วงคนเลิกงานกันค่ะรถติดเวอร์และน้องๆก็ให้ขนมมาพอดีแกะกินไปเลยค่ะจบ bye